สวัสดีครับ พบกับเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ วันนี้เราจะมาลองงานกันครับ ตัวนี้จะเป็นจานสูงต่ำ 2 in 1 ก็คือง่ายๆเลยครับ ลูกนะครับจะเหมือนวัดดวงปกติทั่วไปใส่กิ้งนะครับ นี่นะครับ เสียงดังกังวานปกติไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้มาดูกัน งานจะแบ่งเป็น2โซน โซนสูงและโซนต่ำ ดูโซนสูงก่อนนะครับ ลูกค้าต้องการตั้งหน้า4กับหน้าลาย ผมตั้งให้ดูเลย สูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ ต่อไปดูหน้าลายครับ เอียงจานนิดนึงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดยังใหม่อยู่ เอียงจานพยายามให้ลูกไปอยู่บริเวณนี้ แล้วแต่การตั้งเรียงแถว ตั้งยังไงก็ได้ ใช้งานกี่เม็ดก็ได้ ลองดูงานครับ สูงครับ โซนนี้โซนต่ำนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองงานให้ลูกค้าเรียบร้อย แล้วแต่วิธีการใช้งาน ลูกค้าจะตั้งยังไง จะใช้งานยังไงนะครับ โอเค ข้อควรระวังก็ เรื่อง อย่าให้เขาเอาตัวตอสหรือแม่เหล็กตรวจงานนะครับ แค่นั้นเอง ข้อควรระวังบอกตรงๆ ลูกค้าจะได้ไประวังเอาเองนะครับ ที่ร้านจะบอกตรงๆทุกอย่างนะ ให้ดูงานอีกรอบนี่นะครับ สายกิ้งนะครับ เหมือนวัดดวง โอเค จานก็เป็นจานปกติไม่มีอะไรนะครับ เหมือนจานปกตินะ แต่ทำมาเรียบร้อยครับ ถ้าท่านอื่นสนใจนะครับ โทร 098-984-1961 ID LINE ครับ ไปช่องค้นหาเพื่อน ใส่ตัว A เนี่ย @JHT8808G @JHT8808G นะครับ ก็แอดไลน์มาสั่งกันได้นะครับ ของเรามีโอนเงินและปลายทางจัดส่งทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ